สวัสดีครับ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ IPM Entertain ครับ วันนี้นิวและทีมข่าวบันเทิงยังคงเกาะติดนะครับผมบรรยากาศนะครับการเก็บตัวของน้องๆเยาวชนในการผลิตสื่อสารคดีนะครับเฉลิมพระเกียรติรักในหลวงนั่นเอง และวันนี้นะครับเราอยู่กันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เราจะมาติดตามน้องๆตัวแทนจากภาคใต้ครับที่มาอยู่ในโครงการจัดนิทรรศการและสื่อสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเอง วันนี้น้องๆเขาจะทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง และมีอะไรน่าสนใจกันบ้างไปติดตามชมกันเลยครับ
พนมมือทั้งสอง ก้มลงกราบด้วยหัวใจ
มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา
สะบัดมือ สะบัดมือเรียบร้อยเนาะอ่ะตอนนี้ลองยืนเรียงนะครับผมให้อยู่ในกลุ่มโรงเรียนเดียวกันเนาะ อ่าใครใบ้ใครตอบเสร็จแล้วยืนก่อนยืนก่อน ใบ้เลยครับผู้ที่มีจินตนาการล้ำเลิศ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันถ่ายไว้ถ่ายไว้
ดูดิผู้ชายคนนี้หล่อมากเลยอ่ะ ดู acting ด้วยอ่ะ
น่ารักเลยอ่ะ มาก
หล่อล่ำมาก เนี่ยดูดิ
แอคติ้ง acting
ดูดิดูดิแกแกผู้ชายใส่แว่นหล่อมากเลยอ่ะ เฮ้ยชอบอ่ะ ขอใช่ใช่
เพลงอะไรหรอขอหน่อยได้ไหม หล่อว่ะเก่งมาก ทำไงดีอ่ะแกขอไลน์หน่อยได้ป่ะ
แกแกแกมานี่ก่อนมานี่ก่อน นี่นี่ แกไปนะแล้วก็ดูแถวนี้นะ
ดูดิขอเพลงหน่อยได้ป่ะ ได้ป่ะ ไม่ใส่เกมอยู่นั่นแหละขอเพลงหน่อยได้ไหม เขาเป็นเกย์เหรอ แฮมแฮมแฮม
นักเรียนทำความเคารพ ขอบคุณครับ
เดี๋ยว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 ฉันยังไม่สอนเลยจะรีบไปไหน
ไปไป ไปลงนรกสิเธอที่รัก ฉันจะลงโทษเธอ
ไอ้พวกนี้ ยังจะเล่นอีก ฉันจะลงโทษพวกเธอ ฉันจะโทรหาผู้ปกครองพวกเธอให้หมดเลย
อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
ฉันจะหักคะแนนพวกเธอ
หักไปเลยไม่มีคะแนน
ครับคุณผู้ชมและนี่คือภาพบรรยากาศนะครับของน้องๆเยาวชนทั้ง สิบสอง โรงเรียนจากภาคใต้นั่นเอง ที่มาร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการและหาความรู้นะครับเพื่อไปผลิตสื่อสารคดีเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ต้องบอกว่าน้องๆตั้งใจมากๆเลยแหละครับผมเรายังคงอยู่ที่ภาคใต้กันต่อ ครั้งหน้าน้องๆนั้นจะมีอะไรมาโชว์พวกเรากันบ้างนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามด้วยกันตัวนี้รายการ IPM Entertain หมดเวลาลงแล้วเจอกันได้ใหม่ทั้ง สี่ ช่องโชว์ช่อง Party Channel และบางกอก Channel รวมถึงสามารถชมรายการของเราย้อนหลังได้แล้วทาง YouTube พิมพ์ IPM Production Official นะครับแล้วอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับและเจอกันได้ใหม่ครั้งหน้าขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของรายการกันด้วย ไอพีเอ็ม สื่อสร้างสรรค์สังคมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยลาคุณผู้ชมไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ
ตั้งแต่เล็กจนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น